ຢ່າຟ້າວເອົາເງິນຖົງເงิນຖັງຂອງເຈົ້າໄປລົງທຶນກັບແບຣນໃດເດັດຂາດ ຖ້າເຈົ້າຍັງບໍ່ຮູ້ສິ່งนี้ ข้อหนึ่งคือบ่ฮู้ว่าจะขายแนวใดบ่ฮู้ว่าไปลงทุนมาเรียบร้อยแล้วจะขายได้บ่ถ้าเจ้าบ่ฮู้สิ่งนี้นี่นะเจ้ากำลังเอาเงินถุงเงินถังของเจ้านี่ไปขว้างไปทิ่มนะคุณครูมีคนหนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังเป็นวิทยาทาน เราบอกครูตุ๊กตาว่าลาวนี่นะยืมเงินแม่มามาลงทุนกับสินค้า เพื่อที่จะปิดทริปไปเที่ยวต่างประเทศ ลงทุนประมาณร้อยปลายล้าน ซึ่งในจุดจุดนั้นนี่นะเราลงทุนทั้งๆที่เราบ่ฮู้ด้วยซ้ำว่าเราจะขายแนวใด สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือลาวขายบ่ได้ ถึงแม้เจ้าจะได้ทริปในการที่ไปต่างประเทศ แต่สินค้าเจ้ามันกองอยู่เฮือนมันซ้ำกับเจ้าเอาเงินเจ้านี่นะซื้อปี้ยนต์ไปเที่ยวซื่อๆถ้าหากว่าเป็นอย่างสั้นหะนะเจ้าเอาเงินเจ้าไปซื้อปิญญนแล้วไปเที่ยวเองบ่ดีกว่าวะถ้ามื้อนี้เจ้าบ่ฮู้ว่าเจ้าจะขายแนวใดขายให้ไผขายด้วยวิธีใดอย่าฟ้าวเอาเงินไปลงทุนปั้งสิบ ซาวล้านสามสิบล้านร้อยล้านอย่าไปลงเพราะว่าเงินเจ้ามันจะสูญแต่กลับกันนะอันนี้กลับกันถ้ามื้อนี้เจ้าฮู้วิธีขายว่าเออขายจังใดเฮ็ดแนวใดแดงยิงแอดจังใดเฮ็ดการตลาดแบบใดออกหน้ากล้องจังใดแต่งรูปตัดต่อแนวใดเจ้าฮู้วิธีเฮ็ดพวกนี้เรียบร้อยแล้วคอนเทนต์เฮ็ดจังไหนแดฮู้หมดแล้วเจ้าเอาเงินถุงเงินถังเจ้าไปลงเลยเจ้าได้ขายแน่นอนถ้าเจ้าฮู้ออนไลน์นะเป็นดาบสองคมถ้าหากว่าตัวเจ้าเองฮู้เจ้ารวยได้ เพราะว่าเจ้าเห็นว่าแม่นไผก็รวยได้ถ้าว่าเฮ็ดเป็นเห็นบ่เจ้าเห็นเจ้าจึงเอาเงินเจ้ามาลงทุนเจ้าเห็นว่าคนนั้นคนนี้รวยเจ้าจึงมาลงทุนกับออนไลน์แต่ทางกลับกันถ้ามื้อนี้เจ้าบ่ฮู้เลยและเจ้าไปลงทุนเงินที่เจ้ามีนั้นมันจะสูญสับดับทุนสินค้าที่เจ้าลงทุนไปมันมีเวลากำหนดของมันว่าหนึ่งปีหมดอายุสองปีหมดอายุมันมีกำหนดของมันฉะนั้นแล้วหั่นนะถ้าไผบ่เฮียนฮู้ก่อนบ่พัฒนาตัวเองก่อนบ่ฮู้วิธีขายก่อนมีโอกาสหลายที่จะ ไปบ่รอดซึ่งออนไลน์ตรงนี้นี่แหละคือทางของความเป็นตาย้านของออนไลน์อย่าเบิ่งแค่ความสวยงามของภายนอกที่คนสร้างภาพให้เจ้าเห็นว่าออนไลน์มีบ้านออนไลน์มีรถออนไลน์รวยใส่คำ เจ้าอย่าไปเบิ่งแค่ตรงนั้นจงเบิ่งวิธีการว่าคนกลุ่มนั้นเขาเจ้าเฮ็ดจังใดเขาเจ้าจึงสามารถร่ำรวยได้เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดไปเบิ่งวิธีตรงนั้นถ้าเจ้าเห็นตรงนั้นว่าเฮ็ดจังใดทำจังใดเจ้าไปเฮียนฮู้ตามที่ข้าเจ้าเฮ็ดนั่นแหละคือทางที่จะให้เจ้าเงินที่เจ้าลงทุนไปที่เจ้ายืมพ่อยืมแม่มาไปขายดินขายนามามาลงทุนหันมันจะบ่สูญสับดับทุนโอเคบ่ถ้าหากว่าไผนะที่กำลังคิดที่จะมาขายออนไลน์แล้วอยากที่จะเฮียนฮู้เลิกเฮียนฮู้จริงเพื่อบ่ให้เงินที่เจ้ากำลังจะลงทุนนั้นมันสูญสับดับทุนไปครูตุ๊กตาแนะนำเลยคอร์สนี้เป็นคอร์สยิงแอดปังให้ดังด้วยตัวเองคอร์สนี้รวบรวมเทคนิคทุกอย่างเทคนิคเฮ็ดคอนเทนต์แบบใดให้คนหยุดนิ้วเบิ่งเจ้าตั้งแต่สามวินาทีแรกปิดการขายแบบใดตัดต่อแต่งรูปภาพจังไดให้คนน่าเชื่อถือให้คนอยากเบิ่งอยากฟังเจ้าเว้ากับกล้องจังไดให้ ຄົນເບິ່ງເຈົ້າແລ້ວຢາກที่จะติดตามเจ้าต่อมีสอนอยู่ในหันเบิดเลย และยังบ่พอคอร์สนี้ของครูตุ๊กตานี่มีการดูแลหลังการขาย มีการสอนเบิ่งว่าเจ้าติดบ่อนใดบ่เข้าใจบ่อนใดคอยซอยคอย support จนกว่าเจ้าจะเฮ็ดเป็นและจนกว่าเจ้าจะสามารถสร้างรายได้จากคอร์สนี้ได้ นี่คือการดูแลหลังการขายของครูเนาะ ถ้าหากว่าไผที่สนใจอยากเฮียนอยากพัฒนาตัวเองก่อนที่จะไปลงทุน สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้หรือว่าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินก่อน ถ้าไผที่ทักเข้ามาแล้วแอดมินครูตุ๊กตานี่คือว่าถามหลายแท้อันนี้คือเรื่องปกติเด้อเพราะว่าครูนี่บ่ได้หับไผก็ได้เข้ามาเฮียนครูอยากได้คนที่ใจแท้ๆอยากต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องการที่อยากที่จะเฮ็ดให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นกับออนไลน์แท้ๆครูอยากได้คนแบบนั้น ครูจึงให้แอดมินสอบถามรายละเอียดข้อมูลเจ้าก่อนเนาะถ้าใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันในคอร์สสบายดี